สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับบทเรียนรายวิชาภาษาไทยระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะกับคุณครูปอเช่นเคยค่ะ วันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องอะไรกัน เราไปดูกันเลยนะคะ อ่าสำหรับวันนี้นะคะ ก็มาเรียนในเรื่องของเลขไทยนั่นเองนะคะ ในครั้งก่อนหน้านี้นะคะ เราก็ได้เรียนคลิปอ่าคุณครูก็อัดคลิปการสอนใช่ไหมคะ การเขียนเลขไทยหนึ่งถึงห้าไปนะคะ เด็กๆยังจำได้ไหมเอ่ยว่าเลขหนึ่งถึงห้าเนี่ยเขียนยังไงบ้างนะคะะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็มาเรียนต่อจากครั้งที่แล้วนะคะ ก็คือ เลขหกถึงเลขสิบนั่นเองค่ะอ่า ตัวแรกนะคะ ตัวแรกเลยนะคะก็คือเลขอะไรเอ่ย อ่านะคะ ตัวแรกนะคะก็คือเลขหกนั่นเองนะคะ นี่นะคะก็คือตัวหนังสือของคำอ่านตัวเลขไทยตัวนี้นะคะอ่าถ้าลักษณะแบบนี้เราเรียกว่าหกนั่นเองค่ะ อ่าถ้า ลักษณะแบบนี้อ่าเขียนแบบนี้เราเรียกว่า เจ็ดนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ อ่าลักษณะแบบนี้นะคะเราเรียกว่าแปดนั่นเองนะคะ นี่นะคะปอเอดอแปดนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ ลักษณะแบบนี้เรียกว่า เก้านั่นเองนะคะ นี่นะคะคือคำอ่านของเลขไทยนะคะ ต่อไปค่ะอ่ามีเลขหนึ่งกับเลขศูนย์นั่นหมายความว่าเป็นเลขสิบนั่นเองนะคะ อ่าต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนตัวเลขไทยหนึ่งถึงสิบกันว่า แต่ละตัวเนี่ยเขียนยังไง มีลักษณะยังไงนะคะ เผื่อเด็กๆเนี่ยลืมกันแล้วว่าหนึ่งถึงห้าเขียนยังไง และเดี๋ยวนี้เราก็ได้เรียนรู้เพิ่มไปก็คือหกถึงสิบนั่นเองเราไปไปเขียนพร้อมกันเลยค่ะ เริ่มที่เลขหนึ่งก่อนเลยนะคะ เลขหนึ่งนะคะ ลักษณะของการเขียนก็คือม้วนนะคะ แล้วก็ลากขึ้นไปแบบนี้นะคะ แล้วก็เขียนลงมาอ่านี่คือเลขหนึ่งไทยนั่นเองนะคะ อีกครั้งนะคะอ่าเขียนไปพร้อมครูเลยนะคะ แบบนี้นะคะ ก็ลากขึ้นไปนะคะม้วนลงมาแบบนี้ นี่คือหนึ่งนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะอ่าต่อไปเลขอะไรเอ่ย เลขสองนั่นเองนะคะอ่าม้วนหัวก่อนนะคะก็ลากขึ้นไปนิดนึงอ่ะแบบนี้นะคะมีหยักแล้วก็ลากลงมานะคะ แล้วก็ลากแบบนี้อ่าแบบนี้คือ เลขสองนั่นเองนะคะอ่าเขียนพร้อมครูอีกครั้งนะคะอ่าแบบนี้นะคะ เขียนตามไปเลยนะคะ เด็กๆฝึกเขียนไปด้วยนะคะ อ่า แบบนี้เรียกว่าสองนั่นเองค่ะ อ่า ต่อไปค่ะ อ่า ต่อไปเลขสามนั่นเองนะคะ อ่า ม้วนหัวนะคะ แล้วก็ลากขึ้นไปแบบนี้ อ่า อ่า เราลากลงมาให้ถึงบรรทัดนะคะ แล้วก็ลากขึ้นไปแบบนี้ อ่า เรียกว่าเลขสามนะคะ อ่า อีกครั้งนะคะ อ่า ม้วนหัวนะคะ ม้วนหัวโลแบบนี้ ก็ลากขึ้นไปนะคะ แล้วก็ลากลงมา อ่า ลากลงมาให้สุดนะคะ ลากลงมาให้สุด แล้วก็ลากแบบนี้ อ่า นะคะ เรียกว่าเลขสามนั่นเองนะคะ อ่า ต่อไปเลขสี่ค่ะ เลขสี่ เราจะสังเกตเห็นว่าตัวเลขแต่ละตัวเนี่ย เราจะเริ่มที่หัวก่อนนะคะ แล้วก็ลากมาแบบนี้ อ่า นี่คือเลขสี่นั่นเองนะคะ อ่า สี่แล้วต่อไป ห้านะคะ ห้า อ่า ห้าเขียนยังไง อ่า ห้า ห้าจะมีลักษณะคล้ายกับเลขสี่นะคะ แต่มาต่างกันตรงนี้ อ่า เลขห้าจะมี อ่า หัวตรงนี้ด้วยนะคะ อ่า ต่อไป เลขอะไรคะ ห้าแล้วก็ต้องไป หก เราเรียนไปเมื่อกี้เองนะคะ เลขหก อ่า แบบนี้นะคะ คือเลขหกนั่นเองค่ะ อ่า ต่อไป เลขอะไรเอ่ย อ่า หกแล้วก็ต้องไป เจ็ดนั่นเองนะคะ เจ็ดจะมีลักษณะคล้ายเลขอะไรเอ่ย อ่ะ เด็กๆดูก่อน อ่า แบบนี้ ก็ลากมาแบบนี้ อ่า เหมือนเลขสามใช่ไหม แต่เลขเจ็ดก็จะมีหางขึ้นไปแบบนี้นะคะ นี่คือเลขเจ็ดนั่นเองค่ะ อ่า ต่อไปเลขแปด เลขแปดก็เริ่มที่หัวก่อนเลยนะคะ ก็ลากลงมานะคะ อ่า แล้วก็มีหยักนิดนึงแบบนี้นะคะ แล้วก็ อ่า นี่คือเลขแปดนั่นเองนะคะ ต่อไปเลขเก้าค่ะ เลขเก้านะคะ เลขเก้าก็เริ่มที่หัวก่อนเลย แล้วก็ลากมา อ่า คล้ายๆเลขอะไรอีกเมื่อกี้ เลขสามกับเลขเจ็ดใช่ไหมคะ แต่เลขเก้าเนี่ยจะอยู่ จะลากมาไม่สุดบรรทัด แล้วก็จะมีหยักขึ้นไปแบบนี้คือเก้านั่นเองนะคะ อ่า ต่อไปสิบค่ะ อ่า สิบมีเลขอะไรกับเลขอะไรแล้วนะ อ่า ก็คือเลขหนึ่งกับเลขศูนย์นั่นเองนะคะ นี่คือสิบนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็จบไปแล้วนะคะ กับการเขียนตัวเลขไทยนะคะ ก็คือหกถึงสิบใช่ไหมคะ แต่วันนี้คุณครูก็มาทบทวนให้เด็กๆได้เขียนหนึ่งถึงสิบเลยนะคะ เด็กๆอย่าลืมฝึกเขียนด้วยนะคะว่าเลขหนึ่ง เลขสอง เลขสาม เลขสี่ จนถึงเลขสิบเนี่ย แบบไทยเนี่ยเราเขียนยังไงนะคะ ฝึกเขียนให้จนชิน แล้วก็เกิดเป็นนิสัยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ